คือมีแค่นี้เหรอ
โอเคเรามาเริ่มกันเลย เราก็จะได้ยินเสียงเจียวจ้าวของเราเพื่อนๆที่พูดกันอยู่
ใช่แล้วเขาตั้งแคมป์อยู่ไหนบนภูเหรอ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ภูผายนกันแล้ว เรามาดูสภาพสีหน้าท่าทางและเพื่อนๆทั้งหมดดีกว่า
ร้อนค่ะ
เขาเป็นยังไงกันบ้าง
ร้อนมาก
ร้อน
น่ะละซูมมาที่คนนี้ครับ โอ้โหเขาดังไกลเหลือเกินละ เอเอาซูมซูมซูม <laughs> เออ ปิดหน้าปิดตา โอ้โห เขาสงสัยเขาจะเป็นคนขี้อาย
เริ่มเตย
หลังจากที่ถ่ายเพื่อนๆนี่เจ้าของคลิป
รีบถ่ายรีบไปไม่ใช่
นี่ผมก็ได้ทำการมาภูผายน แล้วอุปกรณ์ที่เตรียมเนี่ยหมวกของเพื่อน พร้อมผีนำเสนอเลย
ไม่เป็นไรเลย
แมส สำหรับช่วงโควิด และนี่ รองเท้าให้เดินสบายสุดๆ รองเท้าแตะสุดเฟี้ยวเงาะ
กูเกลียดสุดเฟี้ยวเงาะ
เราก็ถึงทางเข้าแล้วนะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างเก็บ น้ำห้วยหวด ของภูผายนเราจะไปดูกันเลยดีกว่า ดูตรงนั้นสิ มันสวยมากเลย สถานที่นี้เนี่ยมันมีเวลา เข้ากับเวลาออกด้วย เวลาเข้าใน8:30 หมดเวลาในช่วง4:30 แดดร้อนเอาเรื่องเลยเนี่ยวันเนี้ยแดดเปรี้ยง เดี๋ยวต่อไปเราจะทำการไป น้ำตกไทรย้อยกัน นี่น้ำตกไทรย้อย ตอนนี้เราก็มาถึง น้ำตกไทรย้อยกันแล้ว ดูนะ อันนี้จะเป็นฝั่งนี้นี่ อย่างนี้ มันก็ได้ feel ดีเหมือนกันเนี่ย น้ำตกไทรย้อยนะ อันนี้ เหนื่อยชิบหาย โอ้ย ในความเป็นจริงนั้น ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนี่ย มันก็มีจุดสวยๆให้ดูแล้ว แค่ตรงนี้เองนะ เนี่ย จริงๆตรงนี้ก็สวยแล้ว แต่การเดินก็ถือว่าออกกำลังกายก็แล้วกัน ขอจบคลิปสั้นๆสำหรับการเดินทางน้ำตกภูผายนนะ เดินทางป่า